สวัสดีค่ะ เพื่อนคุยพอดแคสต์ เธอ ฉัน และวันที่เราเติบโต เชื่อว่าใครหลายๆคนก็อาจจะมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการงาน การเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ หรือการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ต่างไปจากเดิม คิดว่าทุกคนก็คงเคยได้ยินว่า เราจะต้องออกจาก Comfort Zone ทีเนี้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันว่า อะไรคือ Comfort Zone ทำไมมันจำเป็นจริงๆไหมที่เราจะต้องแบบ กล้าก้าวออกไปจากมัน มันจำเป็นจริงๆหรอ แล้วเราจะทำได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะมาแชร์ประสบการณ์การออกจาก Comfort Zone ของเรากันค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ยิ้ม ค่ะ แล้วก็
จินค่ะมาคุยกันเรื่องนี้
ได้ก็
แบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยมาแชร์ประสบการณ์กัน
โอเค ก็เรามาเริ่มจากคำว่า Comfort Zone ก่อนดีไหม ใน
ได้
ความหมายของจีน Comfort Zone คืออะไร ตามความหมาย
ถ้าเอา ตามความรู้สึกและความคิดเรา comfort zone ก็คือเหมือนอะไรที่มัน รู้สึกว่ามั่นคง รู้สึกว่าเอ้ยเราทำสิ่งเนี้ยเราทำได้ดี เราได้เงินแน่ๆหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่กับคนนี้แล้ว เราก็มีความรู้สึกที่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ดีกว่าอืม
อืม งั้น
แล้วของยิ้มอะของยิ้มก็คือเป็นแบบเราไหมหรือว่ามีอะไรนอกเหนือจากนั้นที่เราแบบว่ารู้สึกไหม
เรารู้สึกว่า Comfort Zone คือที่ที่เราสบายใจ ไม่ว่าคือถ้าจากฟังจากที่จินพูดอะมันจะเป็น Comfort Zone ที่ฟังแล้วดีอะ ถูกไหมงั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องออกจาก
อืม
Comfort Zone ก็ได้ถูกปะ อย่าง
ใช่
แต่ว่าทำไมทุกคนถึงพูดว่าเราต้องออก จากสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ เราอยากจะเปลี่ยนแปลง สำหรับเรา comfort zone มันคือความสบายใจความง่ายความสะดวกความ
อืม
ที่แบบว่าเราคุ้นเคยกับมัน แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา
เออคำนี้ดีอะแบบ
ซึ่ง
คุณเคยกับมันแต่ว่ามันไม่ใช่ดีแบบสิ่งที่ดีที่สุดอันนี้แบบซื้อคำนี้ซื้อ ใช่ถูกต้องเลย
เพราะว่าถ้ามันดีไปหมดอะเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงก็ได้ถูกไหมถ้ามันทั้งแบบสบายใจถ้ามันทั้งมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้า ถ้าเราใจเรารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงแสดงว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์เราทั้งหมดคือเราจะต้องมีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนขึ้นมาทีเนี้ย เวลามนุษย์เราอยากจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันจะต้องเกิดจาก ความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ ถูกไหม
อืม
อืม
เรายังรู้สึกว่าสถานการณ์อะแบบยกตัวอย่างสถานการณ์ที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องออกจากตรงนี้ละ
ก็ คิดว่าการออกจาก comfort zone เนี่ยมันจะมีได้ ประมาณสองแบบ อย่างเช่นหนึ่งเราอาจจะ อยากออกเพราะเราเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เราเคยคุ้นเคยสบายใจเนาะเหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกัน มันเริ่มจะไม่ตอบโจทย์เราแหละ
อืม
เราเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับมันหรือเราเริ่มรู้สึกเบื่อมัน หรือเราเริ่ม รู้สึก เหมือนมีความ negative เกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังทำหรือว่าเป็นอยู่ อันเนี้ยคิดว่าเป็นกรณีที่หนึ่ง ส่วนกรณีที่สอง มันสิ่งที่เราเป็นหรือทำอยู่มันอาจจะไม่ได้แย่เลยก็ได้ แต่ว่าในใจลึกๆแล้วอะเรามี passion ที่เรารู้สึกอยากลองทำอย่างอื่น นี่สำหรับเราคิดว่าเป็นได้สองกรณีแบบนี้
อืม อืม
แล้วจินเคยแบบว่า
หรือไม่
อะไรนะ
หรือไม่ก็ถ้าเป็นของเราเรารู้สึกว่าสถานการณ์ก็คือ เท่าที่เราเคยเจอพบมาเรารู้สึกว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือสบายใจมากกับคนรอบตัวแต่ไม่ได้สบายใจกับอย่างเช่นยกตัวอย่างงานดีกว่าเราสบายใจมากกับสภาพแวดล้อม
อืม
แต่ว่า เออเนื้องานอะไรเงี้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์เอาง่ายๆก็คือเบื่อ
แสดงว่าก็อยู่ในกรณีที่หนึ่งถูกไหม
อืมใช่ก็รู้สึกว่าเบื่อ อยากเปลี่ยนอะไรสักอย่างแต่ว่ามันก็จะมีหลายๆคนที่รู้สึกว่า ฉันอยากออกจากตรงเนี้ยแต่ฉันออกไม่ได้สักทีอะเพราะว่าเรากลัว
โอ้
ซึ่งความกลัวเนี้ยมันเหมือนจะง่ายนะที่แบบว่าไปบอกเพื่อนว่า เอ้ยเธอออกมาสิแบบมันง่ายนิดเดียวเองนะเพียงแค่เธอกล้าที่จะออกมาลองทำอะไรใหม่ๆแต่จริงๆแล้วสำหรับบางคนอะมันไม่ได้ง่ายเลยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็มีหลายคนที่มันสตั๊กกับตรงเนี้ย ที่แบบว่ารู้สึกตัวเองทำสิ่งนี้มานานแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่สามารถทำสิ่งอื่นได้ดีเท่ากับสิ่งที่ทำอยู่ตอนเนี้ย
อืม
อืม ใช่มันซึ่งตอนเนี้ยเราก็รู้สึกว่า เราก็เหมือนเริ่มรู้สึกว่าชินกับงานที่เราทำอยู่ตอนนี้ แล้วก็อยากจะออกจากคอมฟอร์ z โซนแต่ก็ไม่กล้าออกกลัวว่าออกไปแล้วจะ เออไม่มั่นคงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราว่าหลายๆคนในช่วงอายุจะบอกว่าเป็นช่วงอายุเราที่ประมาณ30ขึ้นนะเนาะ มันก็จะมีความ ต้องการความมั่นคงมากขึ้นแหละมันก็จะกังวลสิ่งนี้มากขึ้นมันจะไม่ได้เหมือนตอนเด็กๆที่เราแบบอยากเปลี่ยนงานอยากเปลี่ยนประเทศ เอออยากเปลี่ยนแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราคิดจะทำอะไรเราก็ไปทำเลยแต่อะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าทุกคนน่าจะช่วงอายุเนี่ย น่าจะเป็นแบบนี้ไหมยิมคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหม
ก็คิดว่าเป็นไปได้ อืม สำหรับถ้าสมมุติว่าพูดถึงวัยกลางคนก็คิดว่ามันก็จะมีความกลัว หลายๆอย่างเพราะว่าความรับผิดชอบเรามันมากขึ้น เราก็อาจจะต้องมองหลายๆมุม โดยเฉพาะแบบอย่างเรื่องการงานเรื่องรายได้ ว่า เออเราจะสามารถ หาเงินได้เท่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่แปลกที่มันจะมีความกลัว สำหรับเราเรารู้สึกว่าทุกช่วงเวลาของชีวิตอะ มันจะมี moment ของการที่จะจำเป็นจะต้องออกจาก comfort zone นึกถึงเราแบบว่าตอนสมัยเราเรียนมัธยมเนาะ แล้วเราก็กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าเราเรียนมต้นกำลังจะไปสอบเข้ามปลาย มันก็คล้ายๆกันแต่ว่าในตอนนั้นนะเหมือนสถานการณ์มันบังคับเป็นจุดเปลี่ยนของเราถูกไหม
อืมใช่มันมัน
ทีเราอยากจะแชร์
มันเหมือนบังคับเราอะเนาะ
ใช่แล้วอยากจะแชร์ประสบการณ์ตอนที่เราเหมือนออกจาก comfort zone ครั้งแรกตอนสมัยที่ยังเป็นแบบเด็กอยู่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้มีปัจจัยอื่นมาก ก็คือตอนที่เราเหมือนไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาตอนนั้นอายุ17
อืม
อืม แล้วเราก็ไปสอบใช่ไหม
อันนี้คือแบบคิดไปเองเลยไหมหรือว่าพ่อแม่อยากให้ไป
เราอยากไปเองทั้งที่ ก็ไม่ได้แบบ มีปัญหาอะไร อันเนี้ยเป็นกรณีที่สองคือเรารู้สึกว่าเรามี passion อยากเดินทาง อยากลองไปต่างประเทศทั้งที่ตอนนั้นนะไม่เคยขึ้นเครื่องบิน
อืม
<laughs> ไม่เคยแบบออกจากต่างประเทศเลย แล้วเราก็ไปสอบแล้วทีนี้มันก็มีแบบ มันตอนนั้นมันก็จะมีโครงการเนาะแลกเปลี่ยน แล้วเราก็ได้ไปอันนั้นอะ มาอเมริกาทั้งที่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เลือกประเทศนี้ แต่ว่าเราก็เออไหนๆมันก็ได้แล้วก็เลยมา
อืม
ซึ่งตอนนั้นนะมันยังไม่มี Facebook อะไรมันเพิ่งเริ่มมี Facebook แต่คือเรายัง
รู้อายุเลยนะ
เรายังติดต่อกันด้วยแบบโทรศัพท์อะมือถือธรรมดาที่มันไม่ใช่สมาร์ทโฟนอยู่เลยอะ
อืม
เออเราไม่สามารถเหมือนแบบไปถึง การแบบ บินไปถึงญี่ปุ่นก็ต้องแบบไปเดินหา gate เอาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบว่าเราสามารถเช็คทุกอย่างจากสมาร์ทโฟนได้
อืม
แล้ว เหมือนการตัดสินใจครั้งนั้นนะก็ทำให้เหมือนเรา ตัวเราเองเติบโตขึ้นเยอะมากเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าการออกจาก comfort zone มันสามารถทำได้เลย แม้แบบไม่จำเป็นจะต้องให้สถานการณ์มา บีบบังคับเราแต่ถ้าแม้ว่าเราจะอายุน้อยถ้าเรามี passion อะ อยากทำอะไรก็สามารถทำได้เลยถูกต้อง
เราก็ทำได้
ใช่
อืม แต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ เรื่องของ ฐานะด้วยไหม คิดว่ามันเกี่ยวไหม
ก็ในระดับหนึ่งแต่ตอนนั้นน่ะมันเป็นกึ่งทุนก็คือเรา จ่ายเงินไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเราสอบได้ลำดับดีแค่ไหน แล้วทุนที่เราได้มันเยอะแค่ไหน
อืม
ถูกปะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีรู้สึกว่าเราไม่ได้
อืม
support ฐานะเรามันไม่ได้ support เราก็หาลู่ทางที่มันจะเป็น
อืม
ทุน ทุนการศึกษา
เหมือนเรา
หรือโปรแกรมที่เขาสนับสนุน
เหมือนเราไม่ได้มีต้นทุนอืมเหมือนเราไม่ได้มีต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองหาลู่ทางอื่นเพื่อจะมา
ถูกเพราะฉะนั้น ใช
support กับ
่
passion ของเราให้มันหาตรงกลางให้เจอ
ถูกเราอย่าแบบอย่าใช้แบบว่าความคิดว่าเราไม่มีเป็นแบบเป็นสิ่งที่เหมือนขัดขวางเราเราต้องเหมือนมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนว่าเอ้ย มันจะต้องมีมันจะต้องดีมันจะต้องกับเรา
อืม อืม
อะไรแบบนี้
อืม ยังไงมันก็ต้องมีหนทางถ้าเราอยากจะทำ
ถูกต้อง
อืม แล้วแต่ไปตอนนั้นน่ะก็คือพอพอได้ไปแล้วรู้สึก รู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกอะไรไหมที่แบบว่าอุ๊ยไม่น่ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะตอนนั้นน่ะมันลังเลนะเพราะว่าพอเราไปปีหนึ่งอะเรากลับมาเราจะไม่ได้เรียนชั้นเดียวกับเพื่อนถูกไหม เราจะต้องไปเรียนกับรุ่นน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องเสียสละอยู่ในนั้นแลกกับ
เออใช่ อืม
สิ่งที่เราอยากทำ แล้วตอนไปแรกๆมันก็ไม่ได้ง่ายไม่ใช่ว่าแบบเราออกจาก comfort zone ปุ๊บเราไปเจออะไรที่มันง่ายได้เลยไม่มันก็จะต้องเจอ challenge มันจะต้องไปปรับตัว
อืม
มันต้องไปเจอ culture shock ของคนอเมริกาที่แบบว่า ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้รู้จักประเทศไทยเหมือนตอนนี้ที่มันมี YouTube มีนู่นมีนี่หรือว่า อะไรก็ตามถูกไหม แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมา มันก็คิดว่ามันคุ้มค่า เราก็ได้ skill ภาษา เราก็ได้เรียนรู้โลกเราได้เปิดกว้างขึ้น อะไรแบบนี้
มันก็มีข้อดีของมันอยู่ก็คือกับการที่เรา
ใช่
เออเราอาจจะเสียเวลาไปที่เราจะต้อง drop เรียนไปปีหนึ่งแต่ว่าประสบการณ์ที่เราได้มามันก็ถือว่า มันก็เป็นอะไรที่ปกติมันหาไม่ได้อะเราต้องไปหาด้วยตัวเองแล้วมันก็คุ้มค่า
ใช่เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าถ้าย้อนเวลากลับไปก็จะไปอีกถึงว่ามันจะต้องเจอปัญหาเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมแต่ว่า
ถูกไหม
เรามองย้อนกลับไปอะเราผ่านมาได้หมดแล้วอะเราก็ภูมิใจในตัวเอง ถูกไหม
อืม
อืม
มันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งอะเนาะ
ใช่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องอะ ผ่านวัยเรียนมาแล้ว พอโตขึ้นทีนี้จินมี ประสบการณ์การออกจาก comfort zone ยังไง
ของเรา ของเราอะมีเป็นการออกจาก comfort zone ครั้งใหญ่เลย เพราะเรารู้สึกว่าคือเอาอย่างนี้ดีกว่าเล่าปูมาก่อนคือเราตอนเด็กอะ เราก็คือใช้ชีวิตมาแบบเหมือน ตามพ่อแม่ดีกว่าพ่อแม่อยากให้เราเรียนอะไรเราก็เรียนเราแบบ สมัยก่อนมันก็เราก็ไม่ได้แบบว่ามีความคิดเป็นของตัวเองขนาดนั้นอะ แต่เราก็รู้สึกว่าเออทำไมเราถึง อยากเรียนอะไรเราก็ไม่ได้เรียนแต่เราก็คือยอมมาตลอดจนแบบว่าเรามาเข้า วัยทำงานแล้วเราเริ่มได้ทำงานหาเงินด้วยตัวเอง ใช้เงินของตัวเองอะไรเงี้ยมันมีความอิสระมากขึ้น แล้วมันกลายเป็นว่าเราทำงานไปสักพักเราเริ่มรู้สึกหมดไฟ
อืม
เราแบบว่าไม่โอเคกับงานตรงนี้ละ เรารู้สึกเบื่อรู้สึกหมด passion กับการงานอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ เราก็เหมือนได้ไปจริงๆก็คือไปหายิ้มนั่นแหละยิ้มอยู่ต่างประเทศก่อน เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมยิ้มแบบได้เดินทางไปประเทศนู้นไปประเทศนี้อะไรเงี้ย ทำไมมันถึง
ตอนนั้น อยู่ที่จีนใช่ไหม
ไปอยู่ ใช่ตอนนั้นก็คือยิ้มอยู่ที่จีนแล้วเรารู้สึกว่าไปทำไมวะประเทศจีนคือความคิดเราตอนนั้น mindset ประเทศจีนคือเป็นประเทศที่แบบ สกปรกเนาะ
ใช่คือไม่ใช่แค่จีนนะ
<laughs> แบบว่า
ตอนที่เราไปเรียนจีนครั้งแรกเราก็กลัวประเทศนี้เหมือนกัน ตอนนั้นมันแบบว่า ไม่ได้เปิด คือเรายังไม่รู้จักประเทศจีนดีเท่าตอนนี้เลย
เออ ประเทศมันยังคือประเทศเขาไม่ได้เปิด ข้อมูลอะไรขนาดนั้นแล้วคนไทยอะการรับข่าวสารสำหรับคนไทยก็คือประเทศจีนเป็นประเทศที่แบบห้องน้ำยังเข้าแล้วก็ยังแบบสามารถมองเห็นกันแล้วก็จะเข้าห้องน้ำจะอะไรเงี้ยก็คือต้องต่อต่อต่อกันไปเรื่อยๆไม่มีการลาดน้ำอะไรเงี้ยนึกออกปะ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยยิมไปอยู่หรอได้หรออะไรเงี้ย
เออขอเล่าขอเล่าเกิดให้ทุกคนฟังในอยหนึ่งก็คือว่า
แล้ว เออเออ
อันเนี้ยก็เป็นการก้าวออกจาก comfort zone อีกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครั้งครั้งคิดว่าครั้งที่สองแหละเออไปจีน เพราะว่าตอนแรกอยากไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียแต่ว่ามันใช้เงินเยอะอะเมื่อกี้ที่คุยกันเรื่องของ
อืม เรื่องเงิน
เรื่องเงินใช่ไหม
เรื่องต้นทุนอืม
เออเรื่องต้นทุนทีนี้ก็คิดว่าเออถ้าจะ ไปเรียนที่ออสเตรเลียมันต้องใช้เวลาเก็บเงินอีกเยอะอีกนานมันเสียเวลา แล้วได้มีโอกาสไปเยี่ยมญาติที่ฮ่องกง เราได้นั่งรถไฟความเร็วสูงไปจีน แล้ว แม่เราก็เหมือนบอกว่าเออมาเรียนไหมล่ะ มันถูกแล้วก็เออมันถูกจริงแต่ก็แบบไม่ได้ ก็กลัวกลัวคนกลัวทุกอย่างเหมือนกลัวเหมือนกับจีนตอนนั้นแหละ แต่ว่าด้วยความที่มันถูกแล้วก็เออได้ภาษาที่สาม
อืม
แล้วเราก็ได้เรียนเลยคือเหมือนไม่ต้องรอว่าแบบเก็บเงินเก็บทองอะไรแบบเนี้ย ก็เลยว่าเออเอาวะเรียนก็เรียนอะไรแบบนี้ แต่ว่าตอนนั้นมันเหมือนมีเพื่อนด้วยประมาณสองคนที่ไปด้วยกันก็เลยแบบโอเคอะไรเงี้ยแล้วจินก็ได้มาเยี่ยมอะต่อเลย
อืม ใช่คือเราอะเราตอนแรกไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปเรียนที่จีนก่อน แต่เหมือนช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่หมดไฟกับการทำงานแล้วแบบมันไม่ไหวละ เราก็แค่โอเคปกติก็คือหาทางคลายเครียดก็คือโดยการ เดินทางไปเที่ยวแต่ทีนี้เราก็คือไปเที่ยวไปหายิมดีกว่าไม่มีแบบไม่รู้จะไปไหนแล้วเอองั้นเราไปหาเพื่อนดีกว่าเพราะเรารู้สึกว่าเออไม่ได้เจอเพื่อนนานแบบไม่ได้เจอเพื่อนนาน
ไปเที่ยว
เราก็ไปหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่า เฮ้ยประเทศจีนมันเจริญมากเลยอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์
อืมตอนนั้นเราไปเที่ยวไหนกันนะเราไปจางเจียเจี้ยใช่ไหม
พอไปแล้วก็ ไปกันเจ็ดไปดู
ไป
ภูเขาอวตารแล้วแบบ
อวตารก็อลังการสวยงาม
เออมันสวยงามมากแล้วการเดินทางก็สะดวกจนแบบ โอ้โหประเทศไทยนี่คือยังไม่ได้ครึ่งของประเทศเขาเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก เหมือนเป็นการเปิดโลกอะ เออว่าแบบเปิดโลกมากเลยว่า
อืม
ทำไมแบบประเทศเขาเจริญขนาดนี้ ปกติอะคือเราไปเที่ยวอะเมื่อก่อนเราก็ยังไม่เราก็ยังแบบเพิ่งทำงานเนาะ เงินเราก็ไม่ได้เยอะเราก็ไปเที่ยวโซนแบบประเทศลาวประเทศอะไรเพื่อนบ้านเวียดนามที่ไปแล้วก็แบบ เออไปชมความสวยงามธรรมชาติของบ้านเขาคือมันก็ enjoy แต่พอไปที่จีนแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ย โอ้ประเทศเขาแบบเจริญมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมยิ่งใหญ่
แล้วพอเรากลับมา
ธรรมชาติอะไรเงี้ย มีเพื่อนแบบร้องไห้เลยดูวิวที่จางเจียเจี้ยจำได้
ใช่ยิ่งธรรมชาติยิ่งสวย ใช่ มีเพื่อนคนหนึ่งร้องไห้เพราะวิว
มันแบบ ใหญ่มันแบบสวยมันโห ธรรมชาติคือสุดยอด
อ๋อ ทุกคนแบบถ้าดูหนังถ้าแบบคนที่ฟังอยู่อะไรเงี้ยแบบดูหนังอวตารอะเราแนะนำเลยว่า ต้องไปเที่ยวที่นี่ให้ได้คือแบบมันอลังการมากแบบของจริงมันสุดยอดมาก
อืม
แล้วตอนนี้ประเทศจีนก็เปิดประเทศแล้วเนาะวีฟรีวีซ่า
อืมเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวง่ายแล้ว
อืมไปเที่ยวง่ายเดินทางสะดวก แบบลองไปเที่ยวได้อะล่าสุดเป็นไกด์ละ
อืม <laughs> โอเคกลับมาต่อ
เออ แล้วแบบว่าเราก็กลับมาที่ไทยตอนนั้นอะยังไม่ได้ลาออกจากงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออ เราก็อยากจะไปเรียนต่างประเทศเนาะจริงๆแล้วใจเราอยากไปเรียนสิงคโปร์แต่ว่าเหมือนกัน
อืม
ต้นทุนไม่พอ ด้วยความที่ต้นทุนเราก็คือมีอันน้อยนิด เราก็เลยรู้สึกว่า เออเราไปเที่ยวจีนมาแล้วแล้วเพื่อนเราก็ อยู่จีนอะ เราก็ไปเรียนที่จีนดีกว่าบวกกับยิมเป็นคนชักชวนด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ก็แบบ
เออมันก็
อืม
ง่ายมากขึ้น ที่จะไปอยู่ที่นั่นโดยที่พื้นฐานภาษาจีน
ใช่เพราะว่ามีเพื่อนนำร่องให้เรียบร้อย
ใช่ โดยที่พื้นฐานภาษาจีนคือเป็นศูนย์ อืมแต่ว่าการออกจาก comfort zone อะอันเนี้ยมันเป็นการออก comfort zone ที่เป็นเรื่องของความรู้สึก มันไม่ได้แบบมีปัจจัยในเรื่องของความมั่นคงว่าเอ้ยไปเราจะมั่นคงหรือเปล่าเพราะอายุตอนนั้นอะเราก็แค่เพิ่งทำงานไปแค่แบบ2-3
อืม
ปีก็ประมาณ20กว่ากว่า25 26เราคือปัจจัยในเรื่องของความ ต้องการความมั่นคงเรื่องของเงินหรือเรื่องอะไรเงี้ยคือมันเราไม่ได้ไปพิจารณาตรงนั้นอะ
อืม
แต่เราแค่พิจารณาแค่ว่าพ่อแม่เราจะโอเคหรือเปล่าเพราะว่าพื้นฐานเราตั้งแต่เด็กโตมา มัน มันโตมาด้วยความที่ พ่อแม่วางแผนมาให้เราตลอดว่าเราจะต้องเรียนอันนี้หนึ่งสองสามสี่จบไป ทำงานแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า ไม่สบายใจกับการที่จะต้องไปต่อสู้กับพ่อแม่ตัวเอง เพราะว่ามันคือการออกนอกกรอบ จริงๆแล้วการออกนอกกรอบมันก็คือออกจาก comfort zone อยู่เหมือนกันนะเราจะแบบ ไปพูดยังไงให้พ่อแม่แบบ โอเคเชื่อเราว่าเราสามารถทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเราก็รู้สึกว่า เออถ้าครั้งเนี้ยเราไม่ลองสู้ด้วยตัวเองอะ แบบไม่ลองสู้กับพ่อแม่ดูว่าเอ้ยเราอยากทำแบบเนี้ยเราคิดว่าตลอดชีวิตของเรา เราก็น่าจะ ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คิดอะไรด้วยตัวเองแล้วอยากจะคิดอยากจะทำอะไรสุดท้าย เราต้อง เราต้องฟังพ่อแม่หรออะไรเงี้ยอืมเราก็เลยตัดสินใจว่าณนาทีนั้นอะ เรายังไงก็ต้องทำตามที่เราอยากจะทำให้ได้เราก็เลยตัดสินใจไปคุยกับพ่อแม่จนเราแบบพ่อแม่ไม่ยอมด้วยนะแล้วเราก็ร้องไห้
อืม
อืมเราแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วเราเลยแบบร้องไห้เลยแต่ในใจตอนนั้นที่ร้องไห้คือ ทำไมชีวิตฉันแบบเฮ้ยเราจะทำอะไรตามใจตัวเองไม่ได้แล้วหรออะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายเราร้องไห้ออกมาอะไรเงี้ยจนพ่อแม่ก็รู้สึกว่าเออเราน่าจะอยากทำจริงๆแหละอะไรเงี้ย
อืม อืมเขาคงเห็นถึงความพยายาม
ใช่เขาเห็นถึงความพยายามที่เราจะแบบเอออันเนี้ยเรื่องเนี้ยก็คือเป็นการออกจาก
ก็เลยให้มา
comfort zone ในทางก็คือออกจากความรู้สึกที่เราฟังพ่อแม่มาตลอดแล้วลองต่อสู้เพื่อความต้องการของเราดูสักครั้ง
อืม
อืม เราคิดว่าน่าจะมีหลายคนนะที่แบบว่าอยากจะทำอะไรแต่ก็ เป็นห่วงว่าเออพ่อแม่จะไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว
อืมคือมันมีปัจจัยอื่นๆที่ไม่ใช่แค่ตัวเราแม้จะเป็นเรื่องของ passion ก็อาจจะเป็นปัจจัยของครอบครัว
ใช่ ใช่
อะไรต่าง
มันก็เลยเราคิดว่าสุดท้ายอะมันมีทางแต่แบบลองให้ทำดูก่อนเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน ไม่เสียใจเลยที่วันนั้นเราลองทะเลาะกับพ่อแม่ไม่ได้แบบแนะนำให้ทุกคนจะต้องไปทะเลาะตบตีไปอะไรนะแต่คือ แค่ไปลองคุยดูกันก่อนอะไรเงี้ยลองหาทางร่วมกันก่อน เราเชื่อว่ายังไงพ่อแบบอืม
ๆยังมีที่ เหมือนกัน
มันต้องมีทางแบบร่วมกันได้อะอืม
อืม
นั่นก็คือเป็นครั้งแรกที่เราแบบออกจาก comfort zone ครั้งใหญ่ ได้เปลี่ยนประเทศที่ไปอยู่ไปเรียนแล้วก็ออกจาก comfort zone ที่เราไม่เคยต่อต้านพ่อแม่เลย
อืม
นั่นก็เป็นการออกจาก comfort zone ของเราเหมือนกันแล้วเรารู้สึกว่าเออ พอเราได้ไป ต่างประเทศไปเรียนกลายเป็นว่าเรากลับมา พ่อแม่เราเชื่อใจเรามากขึ้นว่าเราจะดำเนินชีวิตของตัวเองอะต่อไปได้โดยที่เขาไม่ต้องเป็นห่วง
อืม
มันกลายเป็นว่าได้สองเด้งเลยคือเด้งที่หนึ่งเราได้ไปเปิดหูเปิดตาไปเปิดประสบการณ์ไปอยู่ต่างประเทศไปฝึกภาษา แล้วพอกลับมาก็กลายเป็นพ่อแม่เราไว้วางใจมากขึ้นว่าเราทำอะไรด้วยตัวเองได้ตัดสินใจด้วยตัวเองได้
อืมคล้ายๆกันเลยพอเรากลับมาจาก
อืม
แลกเปลี่ยนเขาก็เหมือนเห็นว่าเราโตขึ้นแล้วเขาก็ไว้ใจเราขึ้นมองว่าเราเหมือนแข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ทีเนี้ยสังเกตไหมว่าพอเราเริ่มได้ออกจาก comfort zone ครั้งหนึ่งแล้วอะครั้งหลังๆมันจะ เราจะมันจะง่ายขึ้น
มันจะง่าย ขึ้นไหม
อืม
อืม
มันจะเริ่มแบบว่าเราเคยผ่านอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ย แล้ว แล้วพอครั้งต่อไปพอชีวิตเรามาเริ่มกลับมามี feeling ที่มันแบบเราอยากเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็จะเริ่มมีความกล้าที่จะเปลี่ยนแหละที่จะแบบลองทำอะไรใหม่ๆหรือว่าเปลี่ยนแปลงออกจากที่เดิมๆอะไรแบบเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากจะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ อ่า ที่แบบอยากจะเปลี่ยนเนาะอยากให้เชื่อว่า เราจะสามารถไปเจอ สิ่งที่มันแบบดีกว่าเดิม หรือว่าได้
อืมอย่างน้อยก็ได้เจอประสบการณ์
ใช่หรือว่าได้เจอประสบการณ์ที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยได้เติบโตขึ้น
อืม ใช่เราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงการออกจาก comfort zone อะ มันไม่ได้มีข้อเสีย ไปซะทีเดียวเราอาจจะรู้สึกว่า เราไปแล้วข้างหน้ามันจะดีหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยการที่เรากังวลมากเกินไปมันกลายเป็นว่า เรา แทบไม่ได้ทำอะไร เลยเราเหมือนย่ำอยู่กับที่
ใช่เราใช้เวลาไปกับการกังวล
อืม
เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละไม่ว่าใครจะอยากจะรู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นกรณีที่หนึ่งที่ไม่ happy กับชีวิตตอนนี้การงานตอนนี้ความรักตอนนี้หรือจะเป็นกรณีที่สองคนที่เหมือนมี passion อยู่แบบกับตัวไว้นานแล้วสิ่งที่อยากทำที่ที่อยากไปแต่ว่าไม่เคยไปสักทีก็ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ห่ลังจากจบคลิปนี้ก็ขอให้คุณได้เริ่ม
ใช
ก้าวออกจาก comfort zone ของคุณค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยที่มาฟังด้วย
ใช่ เป็นกำลังใจให้เนาะ
ใช่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
หรือแบบมีใครมีประสบการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่อยากจะมาแชร์ก็มาเมนคุยกันได้นะ
อืมได้เลย อืมก็ขอบคุณมากค่ะที่มาฟังกันยังไงก็ ฝากติดตามพอดแคสต์ต่อๆไปของพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
สวัสดีค่ะ